เป็นต้องเอาอารมณ์มาโชว์ใช่ป่ะ
จะมี กาแฟค่ะนมชมพู
เขาบอกผู้ปกครองก็เป็น แม่ขาแม่หันมาทางนี้ได้แล้วจ้า
ยันนิสานิกัน พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
อย่างของล่าสุดก็เพิ่งไปงานของทททตรงศูนย์วัฒนธรรมอะค่ะ
ส วา ขา โต กา
อนุบาล1ลุกขึ้นยืนเลยนะเจ้าลูก คุณพ่อคุณแม่พร้อมกันเจ้าลูก เรามีกิจกรรมวันแม่นะเจ้า และก็มีคุณพ่อคุณแม่มาร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนเราตัว
อันนี้เป็นของสนับสนุนไม่ได้ไปยืนด้านนี้
ผู้ฟังพันผู้ถวายพระพร เพลงประสานเสียง เพลงข้าวน้ำนม ซึ่งมีรายนามนักแสดงดังต่อไปนี้ เด็กหญิงณัฐธิดาชัยสาร เด็กหญิงปิยธิดาสันติสุรัตน์
สิ่งแวดล้อมหรือว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่โกหก ไม่หลอกลวง
ถ้าสมมติว่าไปออกงานแล้วขายเองอะค่ะดูจะมีขายแบบจ่ายตามจริงแล้วก็จ่ายตามใจค่ะจ่ายตามใจคือสามารถจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยแล้วแต่ความชอบแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งจะเอาไปเข้ากองทุนสิ่งแวดล้อมค่ะส่วนจ่ายตามจริงส่วนใหญ่จะเป็นเมนู
สุรา และเมรัย ไม่ เหล้าเมาแป๋ เอย
special ค่ะพวกแบบกาแฟส้มกาแฟ
เราจะมาสวดมนต์ไหว้พระตามวันหน้าของเรานะเจ้าลูก
น้ำช่อมะพร้าวอันนี้ก็จะเป็นราคาตามหน้าร้านค่ะ